แกแน่ใจเหรอว่าแกทำสงครามน่ะ ฮะ มันน่าอยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้น ฉันก็คงไม่มีทางเลือกแล้วสินะ มาดวลกันเลย ย่าย่าย่ารอ ทำไมนายถึงต้องฆ่าพี่ฉันด้วย ก็เพราะว่าครอบครัวแกน่ะ มันน่าเบื่อยังไงล่ะ ฉันเลยต้องฆ่าทิ้ง อีทำไมนายถึงต้องเข้าร่วมกับพวกนั้นด้วยล่ะ ฉันนั่นเหรอ ฉันน่ะไม่ว่ายังไงซะก็ต้องรับใช้นายท่านเบียร์ ถ้าอย่างนั้น ฉันจะกำจัดแก งั้นก็มาเลย เยี่ยโย่ เออ หนูนะแกคิว นายท่าน ถอยก่อนไหมครับ เฮ้อเดี๋ยวถอยทับเดี๋ยวนะ ครับครับ เอา นิว ไม่นะ ไม่นะ เธอตายแล้วเหรอ น่าจะใช่นะ โถ่ย ถ้าอย่างนั้น แล้วเราจะเอายังไงล่ะ มีวิธีอยู่ มีภูตตนหนึ่ง ที่เป็นหนึ่งใน12อัศวินในตำนาน ที่เคย ผนึกเบียร์แล้วน่ะ เคยผนึกเบียร์เหรอ มันก็ลองดู เราตามหาเขากัน โอ้สวัสดีกรีด เฮ้ย นิน แกพาใครมาอีกแล้วเนี่ย อ๋อ นี่ชื่อว่ากิวน่ะ เป็นภูตคนใหม่ โถ่เอ้ยจะพามาให้ฉันพาทัวร์หรือยังไงเล่า ไม่ใช่นะ คือพวกเราเพิ่งทำศึกกับเบียร์มาน่ะ งั้นเหรอ แล้วทำไมล่ะ มาฉันทำไม ดูเหมือนว่าเบียร์จะ อะไร จะฆ่านิวไปแล้วล่ะ ว่าไงนะ ใช่ แล้วจะมาบอกฉันทำไมล่ะยายนั่นก็ เป็นแบบนี้อยู่แล้วนี่ ฉันก็ไม่รู้หรอกนะ แต่ว่า เราต้องพึ่งพลังของนายน่ะ เฮ้ยยังไงซะ ฉันก็ไม่อยากยุ่งด้วยหรอกนะ เรื่องแบบนี้น่ะ ขอร้องละ ช่วยฉันหน่อยเถอะนะ อี นายว่าไง ฉันก็ว่างั้น เข้าใจละ นายท่าน นายท่าน มีอะไร เจ็บชะมัดเลย ดูเหมือนว่าเจ้า พวกของ กิวนั้น จะตายไปหนึ่งคนนะครับ ใครล่ะ เพิ่มมีชื่อว่านิวครับ เจ้านะยายนั่นน่ะเหรอ ก็ช่างเธอสิ เธอตายไปก็เรื่องของเธอ แต่ตอนนี้นะ ฉันน่ะ บาดเจ็บอยู่นะ แล้วจะเอายังไงดีครับ แก โรนัลโด ครับนายท่าน ไปโจมตี1 ใน 12ผู้พิทักษ์ซะ1 ใน 12ผู้พิทักษ์ในตำนานนั่นเหรอครับ ใช่ มันมีชื่อว่า ริวน่ะ งั้นเหรอ ไม่สิ เจ้าริวมันตายไปนานแล้ว กรีซดีกว่า งั้นเหรอครับ รับทราบ แล้วจะเอายังไงดีครับท่าน เอายังไงเหรอ ฉันยังไม่รู้เลย ตอนนี้เนี่ย ขอพักรักษาตัวก่อน ครับท่าน ไงกรีซ ทำไมพวกแกถึงมาอยู่ที่นี่ได้ คิดจะมาหาพรรคพวกเพิ่มเหรอ แต่คงไม่ได้หรอก เพราะฉันจะฆ่าเจ้า กรีซนี่ทิ้งซะ คิดว่าทำได้ก็ลองดูสิ ริว อะไรเหรอ เอ้ยไม่ใช่สิ ฉันพูดผิด ทำไมต้องเรียกชื่อนั้นด้วยนะ จนนั่นมันตายไปนานแล้วนี่ นิน ว่า พากิวนี้ไปซะ ฉันจะ คุ้มกันพวกนายเอง เข้าใจแล้ว แม่ คิดเลยว่าจะชนะฉันได้นะ ฉันคิดมาตลอดละ มาเจอกันเลย มาย่า นายท่านว่าแต่นายท่านจะเอายังไงดีครับ งั้นฉันก็ต้องปลุกท่านซาตานขึ้นมาแล้วล่ะนะ ท่านซาตาน ท่านที่ถูกผนึกมันในนั้นนะครับ ใช่ ฉันจะต้องปลุกมัน โดยการ ฆ่าเจ้านินทิ้งซะ งั้นเหรอครับ ทำไมต้องฆ่ามันด้วยล่ะครับ เจ้าหมอนั่น ทำไมน่ะเหรอ ก็เพราะว่าเจ้านั่น มันเป็นคนที่ ผนึก ซาตานไว้ยังไงล่ะ การที่จะเปิดผนึกได้ ต้องฆ่ามันทิ้งเท่านั้น งั้นเหรอครับ ถ้างั้น ผมจะเริ่มแผนการทีหลังนะครับ